สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ค่ะวันนี้มีรถ เก๋งนะคะ มาให้ชมกันอีกคันนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะเดี๋ยววัดพาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ส่วนตาไฟนะคะ ตัวนี้ไฟเขาจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะนะ ก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะ อยู่ในชุดกรอบโคมไฟเดียวกันนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นเส้นโครเมียมนะคะ สี่เส้นนะคะ ตัวโลโก้ของ Suzuki อยู่ตรงกลางได้เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวกันชนนะคะนะคะ สภาพกันชนเดี๋ยวแผนกล้องให้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของยางกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะแม็กและยางนะคะ ได้เป็นแม็กอันดรอยจากโรงงานเลยนะคะ ยางนะคะนะคะ เดี๋ยวแผนให้ชมตัวยางกันนะคะ สภาพยางสวยงามนะคะ ใช้ได้อีกนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ โครงสร้างซุ้มล้อนะคะและตัวกระจกมองข้างกันค่ะสำหรับกระจกมองข้างคันนี้จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ได้ตัวไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนด้านหลังเดี๋ยวให้ชมไฟท้ายนะคะ จะแยกออกเป็นสองชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะนะคะสำหรับกันชนท้ายนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะนะตัว คิ้วฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ว่าภายในคันนี้ได้อะไรมาบ้าง มาชมกันเลยนะคะ ภายในจะได้เป็นสีดำนะคะ ด้านข้างนะคะ ประตูนะคะ ฟังก์ชัน ปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้ารอบคันนะคะ ได้ Auto ฝั่งคนขับนะคะ กระจกนะคะ กระจกพับข้าง Auto ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยนะคะ คันนี้จะได้เป็น มัลติฟังก์ชันแล้วนะคะนะพวงมาลัยหุ้มหนังจากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะคันนี้ได้เป็น push start แล้วนะคะเป็นกุญแจรีโมทเป็น keyless นะคะ คอนโซลนะคะสวยๆเดิมๆนะคะหน้าจอเครื่องเล่นนะคะเป็น ระบบ จอ Android นะคะ หน้าจอห้านิ้วนะคะแอร์นะคะ สำหรับเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ Auto นะคะสำหรับคันนี้ยังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะนะเบาะผ้าสีดำนะคะ สีดำจากโรงงานเลยนะคะเบาะเดิมนะคะเบาะสวยๆนะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ชม รอบๆภายในเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะ สภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้าโครงหลังคาข้างบนนะคะไม่มีรอย ไม่มีคราบเลยนะคะเดี๋ยวพอดพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะลูกค้า มาค่ะเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน ค่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะนะคะให้ชมเลยค่ะเครื่องเดิมๆนะคะสวยๆนะคะคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะนะคะเดี๋ยวแพนให้ดูเลยนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะมีให้เห็นนะคะนะคะ เครื่องเดิมเครื่องสวยเครื่องจากโรงงานเลยนะคะนะคะแบตเตอรี่นะคะเนี่ยพอแพนกล้องให้ชมเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของคานกันนะคะ คานแท้คานเดิมจากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะรอยน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ เรามาชมในส่วนของฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือ น็อตยังไม่มีการขยับนะคะรอยอาร์รอยเม็ดอาร์ตรอยตะเข็บ จากโรงงานนะคะค่ะ มีให้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ พุกยังไม่มีการขยับนะคะ ให้ชมเลยนะคะว่าสภาพห้องเครื่องนี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่มี คราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะการ maintenance การรักษานะคะได้ดีมากเลยนะคะสำหรับเจ้าของรถคันเดิมนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพพาชมรอบๆรถภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะเข้ามาทดลองขับมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะมีสองสาขาด้วยกันนะคะสาขาที่หนึ่งนะคะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งค่ะส่วนสาขาที่สองนะคะ ติดกับซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะคะก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะที่เบอร์